สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะเดี๋ยวนี้ก็เป็นบรรยากาศเที่ยงจะบ่ายแล้ว เดี๋ยวนกจะพาไปดูว่าตอนนี้ลุงทำอะไรอยู่นะคะ ว่าไปอาบน้ำหรือยัง เราไปดูก่อนนะคะ ค่ะลุงก็อยู่ตรงนี้นะคะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยมากี่วันสัมภาษณ์หน่อย
ไปอาบน้ำค่ะ
บ่
ไม่
เปลี่ยนชุดอย่างเดียว
ไอ้อาบน้ำ โอ้ยคือว่าจังสั้นล่ะพี่น้อง บอกมันมาฟังเลยเด้อ
ครับไปครับ
หาไปกลับบ่ ไม่ค้างใช่ไหมลุง
ไม่
ไม่ค้างนะคะ
งานเด้องาน
ใช่ ไม่ค้างนะคะ นี่ไปแล้วไปแล้ว งีบโอเคนะคะ เดี๋ยวไปบรรยากาศต่อนะคะ หมุนเป็น180 องศา เออ เจ็บเด้
อะไรครับอะไรครับ
โอ้ย อันนี้ถ่ายอยู่ไหมคะ
อะไรครับ แมสนะแมสแมสแมส
กำลังจะใส่ไหม
ไม่ได้ใส่ออกมา
ลืม
สิใจสิตั้งป้อมปรับเงินคนมาใส่แมสมากเลย
นี่นะคะดู ใส่แล้วก็ว่าไม่ใส่
มีคาบ่ใส่แมส
ลุงเจียม
จ๋า
ขายของเหรอ ขายของเหรอคะ คือกดแมบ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 
กำลัง
มาดีพีทมาดีพีท
มาดีพีนะคะ
อย่าลืมนะครับ มาดีพีทนะครับ
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ กินทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
นี่ก็เป็นหมอหนุ่มนะคะ แล้วพี่
นี่ก็เอาเปิดแล้วก็บีบใส่ปากได้เลยครับเป็นเจลลี่นะครับ
แดกเดอร์ เออ อะไรคะ โอ้ยโอเคนะนี่ก็เป็นรอบๆนะคะ มาดาม มาดามจะไปด้วยเหรอคะ มาดามไปด้วยใช่ไหมคะ
อาการรวยฝากสิ่งนี้มาให้ยายจำลอง
มาดามไปด้วยนะคะทุกคน
น้อยน้อยน้อยนี่เดี๋ยว มาด่วนมาด่วนเร็ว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 